ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้เวลา6 โมง เกือบจะ7 โมงนะครับ จะมาต้มกาแฟเหมือนเดิมครับ แต่ว่า กาแฟ เนี่ยครับ ใช้ยี่ห้อมานี่ ประสบการณ์ก็ หมดทุงนี้พอดีนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ใครมียี่ห้ออื่นที่แนะนำ หรือว่ายี่ห้อนี้ซื้อที่ไหนก็ บอกด้วยนะครับ หมดแล้วไม่มีกินแล้วครั้งสุดท้ายแล้ว ทำฉากดีๆก่อนดีกว่า ดูก่อนว่าหมดหรือยัง ที่บดเป็นเซรามิกนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นอลูมิเนียม หรือสแตนเลสจะดีกว่านี่ครับ แต่เราหาได้เซรามิก น้ำจะใส่ในนี้ครับ จะใส่ไม่ให้เกินวาล์วตรงนี้ ครับแล้วก็กะดู ใส่ใต้วาล์ว เดี๋ยวเราจะเอากาแฟใส่ในกรวยนี้ก่อนนะครับ กาแฟที่เราบดได้เมื่อกี้ครับ จริงๆต้องใส่ให้เต็มนี้เลยนะครับแล้วก็กดลงไป แต่ว่าของเรามันครั้งสุดท้ายแล้วครับ เม็ดกาแฟครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าใครมีเม็ดกาแฟอยาก ให้ ลองชงก็ส่งมาได้นะครับ หรือว่าจะแนะนำ เม็ดกาแฟ ก็ แนะนำมาได้ครับ เพราะว่า หลังจากวันนี้ไปก็ไม่มีชงแล้ว ด่วนเลยนะครับ นี่ครับลักษณะเม็ดกาแฟที่บดได้ มันจะไม่ละเอียดมากครับจะประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ บดพอหยาบๆนะ จริงๆถ้ามันเต็มแล้วครับ เราก็จะกดลงไปให้แน่นๆ ผมคิดว่า กาแฟเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นอยู่กับ ที่ เราใส่ กาแฟเข้าไปในนี้นะครับ จริงๆมันต้องเต็มถึงนี้เลย แต่ของเรากาแฟมันหมดนะครับหมดครั้งสุดท้ายพอดี นี่ครับได้แค่ครึ่งเดียว เราทำกินเองครับไม่ได้ซีเรียสก็ แต่ว่าถ้าทำขายมันต้องแบบเต็มนะครับกาแฟเราถึงจะเข้มข้น ตัวนี้ก็เป็นช้อนตวงแล้วก็ข้างล่างก็กดได้เลยนะครับ เขาบอกว่าใน Shopee ก็มีนะครับ ไม่รู้อันเท่าไหร่ลองเข้าไป search ดู นะครับพอได้กาแฟเสร็จเราก็จะมาวางในนี้เดี๋ยวผมไปเอาน้ำ เทน้ำลงไปใต้วาล์ว ให้ต่ำกว่าใต้วาล์ว รู้สึกว่าน้ำจะไม่พอ แต่ว่ากาแฟเรามันน้อยเราก็ เอาแค่นี้ได้นะครับ เห็นหรือเปล่า ครึ่งครึ่งครึ่งครับ ต่อไปเราก็เอากาแฟที่บดได้ครับ วางลงไป ผมจะอธิบายหลักการทำงาน ของเจ้า Moka pot ให้ฟังนะครับสำหรับ มือใหม่ที่ ยัง เพิ่งเริ่มหรือว่า หาความรู้นะครับ จริงๆผมก็มือใหม่เพราะว่าประสบการณ์กาแฟ เม็ดกาแฟถุงเดียวนะครับหมดไป ถุงนั้นประมาณ2กิโลครับ2โลหรือโลหนึ่งครับเราดู โอ้ยไม่ถึง2กิโลนะครับ500กรัมครับครึ่งกิโลประสบการณ์เมล็ดกาแฟครึ่งกิโลนะครับ นี่ครับ500กรัม นี่ครับหมดแล้วครับใครมีเม็ดกาแฟ อยากให้ลองก็ส่งมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ ไปตาม ครับผมมาต่อหลักการทำงานนะครับสำหรับใครที่เซียนแล้วก็ขออภัยครับหรือว่าแนะนำ ติชมได้ครับ เดี๋ยวผมจะ จากประสบการณ์นะครับตามความเข้าใจ ก็คือ เมื่อกี้เราใส่น้ำลงไปด้านล่างแล้วใช่ไหม นะครับ เขาให้ใส่ใต้วาล์วนี้เราก็สังเกตวาล์วข้างใน แล้วก็วางเม็ดกาแฟบดลงไป พอน้ำเดือดนะครับ น้ำมันเป็นหม้อแรงดันนะครับความร้อนจะดันผ่าน ดันน้ำผ่านรูนี้ขึ้นมาครับ ผ่านรูขึ้นมา ผ่านกาแฟขึ้นมาครับผม นี่ครับ น้ำเดือดปุ๊บ จะดันผ่านจริงๆมันต้องมีตัวกรองตรงนี้ครับ เป็นกระดาษกรองครับ วงกลมปิดไว้ตรงนี้ ใส่กระดาษกรองเขาว่าจะได้ครีมมาที่เยอะ แล้วก็หมุนปิด ให้แน่นนะครับ นะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ แรงดันจะ ดันน้ำขึ้นมาผ่านเมล็ดกาแฟแล้วก็ขึ้นมาตรงรูนี้ครับ จะมีรูสองด้านนี่ครับ จะออกมาทั้งสองด้านตรงนี้ หม้อต้มกาต้มจะเป็นทรงแปดเหลี่ยม ตามที่ได้ยินมาครับ เขาบอกว่า ต้นกำเนิดมาจาก อิตาลี สมัยก่อนอิตาลี ตามที่ผม ฟังมานะครับ อิตาลีมีสงครามโลก สมัยก่อนมีสงครามแล้วก็ หรืออากาศหนาวอะไรประมาณนี้ครับ คนไม่อยากออกจากบ้านกัน ก็เลยผลิตเนี่ยครับ Moka pot ทรงแปดเหลี่ยมขึ้นมา ต้มกินในบ้านนะครับ ต้มกาแฟกินในบ้าน เริ่มแรกจะเป็นเอสเปรสโซ่ครับ จะได้เป็นเอสเปรสโซ่ออกมา จะมี สัญลักษณ์ ของยี่ห้อแรกน่าจะเป็นเบลาติกนะครับ หรือว่าที่เป็นสัญลักษณ์ที่คนชูนิ้วหนึ่งอย่างนี้ครับ จะอยู่ข้างตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ นั่นแหละครับ เป็นรูปคนชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วอย่างนี้ก็คือ ที่ชูขึ้นมาก็คือเอสเปรสโซ่ช็อตครับก็คือช็อตหนึ่ง นิ้วชี้นิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งก็คือ1ช็อตนะครับ เพราะว่าเขาจะกระดกกินเป็นช็อตนะครับ เหมือนเหล้าขาวแถวบ้านผมครับเป็นช็อต เป็นเป๊ก โอเคครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เขาก็ เลยแบบ เขาก็จะต้มกินในบ้านนะครับ สมัยนั้น อิตาลีหรือ โซนนู้นนะครับ แกได้ทรงแปดเหลี่ยมขึ้นมา พอได้กาแฟขึ้นมาจะเป็นเอสเปรสโซ่ pure นะครับ เขาก็จะกินแบบ อากาศมันหนาวหรือ เขาไม่อยากออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเลย เตาไฟฟ้าผมมันไม่พอดีครับ ผมก็เลยดัดแปลงเอาตัวนี้ครับ ใน Shopee ก็มีขายนะครับผม จะวางอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะวางอย่างนี้ก็ได้ ผมขอวางอย่างนี้แล้วกัน เพื่อว่า ตรงนี้เราจะได้จับขึ้นมาได้ง่าย ขอขยับกล้องออกสักนิดหนึ่ง นะครับ เราก็วางลงไปเลย มีเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือว่า ผมดูจากรีวิวนะครับ มือใหม่ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน ตรงด้ามจับนี้มันจะไม่ทนไฟนะครับ เวลาโดนไฟมันจะละลาย เขาแบบ หูหลุดไปหลายคนนะครับ เนี่ย หูตรงนี้ หลุดไปมันก็จะทำให้ไม่มีที่จับนะครับผม พอไม่มีที่จับปุ๊บมันก็จะแบบลำบากนะครับ ต้องใช้ผ้ารองมือจับ จริงเราต้องแก้ปัญหาจากต้นเหตุเลย ก็คือ มันจะโดนไฟ ไฟมันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วมันจะลวกตรงนี้ มันจะหลุดนะครับ เทคนิคของผมก็คือ ไม่ให้ตั้งตรงๆนะครับ ถ้าตั้งตรงๆปุ๊บโอกาสไฟจะความร้อนจะขึ้นมาทำลายตรงนี้ได้ ผมก็เลยคิดใหม่ว่าต้องตั้งออกมาห่างออกมานะครับ ให้ตรงนี้แบบโดนความร้อนน้อยที่สุดนะครับ ก็คือไฟที่จะขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้ขึ้นมาข้างหน้ามากกว่าตรงนี้ครับ ก็เลยต้องตั้งเอียงๆครับผม แต่ว่าเราก็คอยสังเกตดูถ้าไฟเราไม่ขึ้นถึงตรงนี้เราก็ โอเคครับก็ตั้งได้ เดี๋ยวมาดูกัน อันตรายนะครับ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ จะทำตามต้อง มีพ่อแม่ดูอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ไฟมันไม่แรงนะครับ ถ้าไฟมันแรงมันจะไหม้หูเลย ผมจะกะไฟครับ ถ้า ไฟเบามากก็ ไม่ได้กินง่ายครับ น้ำไม่เดือดง่าย มี เทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ถ้าอยากได้กินเร็วก็คือเอาน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนครับ ใส่ อันนี้ผมเอาน้ำอุณหภูมิห้องมันก็เลยจะช้านิดนึงครับ กาแฟก็จะพุ่งออกรูนี้ครับ ถ้าไฟแรงน้ำเดือดแรงก็จะพุ่งแรงครับ เราต้องคอยดู ไม่ใช่ต้มไว้เราก็เดินหนีนะครับ จะพุ่งออกข้างๆ2รูครับ พอมันพุ่งแรงเราก็ปิดไว้อย่างนี้ เพื่อมันจะได้ไม่ได้กระเด็นออกนะครับ ถ้าน้ำร้อนป่านนี้น่าจะขึ้นแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำ ผมใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้อง ก็จะขึ้นช้านิดนึงนะครับ ระวังหูนะครับ ระวังหู เอ้ย มาแล้วครับคุณผู้ชม เห็นไหม เราต้องผ่อนไฟด้วยครับ ไม่งั้นจะพุ่งแรง เราก็เตรียมปิด อ๋อ ไม่พุ่งแรงเราก็ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ นะครับ น้ำจะเดือดออกรูข้างๆสองข้าง Amazing มาก ต้องปิดไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวหม้อข้างล่างจะไหม้ ฟองสีขาวๆเขาจะเรียก <coughs> เขาเรียกครีมมานะครับ จะเยอะหรือน้อยก็ ขึ้นอยู่กับหม้อต้ม แล้วก็ บางคนเขาบอกว่าถ้าใส่กระดาษกรอง แผ่นกลมๆที่ผมเล่าให้ฟังไว้ตอนต้น จะได้ครีมมาที่เยอะ แต่ว่า ก็พอมีนะครับของผม ไม่ได้ใส่กระดาษกรอง เรียบร้อยเราได้เอสเปรสโซ่ช็อต เดี๋ยวผมจะรินให้ดูเทให้ดู เดี๋ยวขึ้นฉากสวยๆให้ดูดีกว่า แล้วก็รินอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน โอ้มันร้อนมือครับสักครู่ มันร้อนมือครับสักครู่ครับ โอเคได้แล้ว เป็นไงครับ หม้อนี้3ครับ ถ้าใส่น้ำถึงวาล์วนะครับ ก็จะได้กาแฟได้เอสเปรสโซ่ เขาเรียกน่าจะเป็น2ช็อตนะครับเพราะว่าผมลองตวงใส่แก้วนี้ครับได้2แก้ว นะครับ3ครับหรือ6ครับจำไม่ได้หรอกประมาณนั้นครับ กาแฟ คั่วบดเองครับ ไม่ได้คั่วเอง เวลาชิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าครับ เขาต้องชิมให้มันดัง ซูปนะครับ ทำไมต้องให้ดังซูปเมื่อกี้ เหมือนกับเราซดนะครับ เหมือนกับเราซดเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าเราซดเนี่ย จะเป็นการทำให้ กาแฟนะครับ เข้าเป็นฝอยครับเหมือนกับฉีดเข้าปากนะครับฉีดเข้าภายในปาก มันจะได้รสสัมผัสทั่วปากนะครับ ต้องซดให้ดังซูบนะครับ นะครับเมื่อกี้ เหมือนการฉีดกาแฟเข้าปากเป็นละอองเข้าปากครับ รสชาติ เอสเปรสโซ่ช็อตนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่เคยนะครับก็จะเหมือนประมาณ จะเรียกว่าขมก็ได้ครับ ขมแล้วก็ มีความหอมหอมของเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟอาราบิก้านะครับที่ผมใช้ หมดแล้ว ครับใครมียี่ห้อไหนแนะนำก็ ให้ลองก็ส่งมาได้หรือว่าแนะนำยี่ห้อไหนก็ เมนใต้คลิป ได้นะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ผมจะ ไปตามครับ ตาม หมดแล้วไม่มีชงแล้ว รสชาติจะ หอมหวน โอเคครับ ครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ